สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าว เมืองศรีv2 ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่งสวนผลไม้ครับนี่ อยู่จันทบุรีเด้อครับพี่น้องนี่ สวนมังคุดครับนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีเพิ่นเก็บครับนี่ เพิ่นต่อยเอาแต่หน่วยสุกมาเลยเนาะครับนี่เนาะ
แต่หน่วยสุกกับหน่วยสายเลือดนะครับ
โอ้
มันติดกันน้อย
เฮาต้องเลือกเอาเนาะ
แม่น ถ้าฝนตกก็แนมบ่เห็น
โอ้
ถ้าพวกสายเลือด ถ้าฝนตกมันสิแนมบ่เห็น เห็นแต่แดงกับดำนะ
อุ้ย ใบเพิ่นก็หนาครับ แนมก็สิบ่เห็นหน่วยเลยครับ
ถ้าดำมันก็สิบ่มีน้ำหนัก ราคามันก็บ่ดี ซุมดำๆ นี่ไปบ้านเฮาล่ะ
เพิ่นกำลังเก็บอยู่ครับช่วงนี้ อุ้ย มีแต่ต้นหมากมังคุดครับพี่น้อง แต่ว่าแนมก็สิบ่เห็นหน่วยมัน เพราะว่ามันหนา อันใบมันหนาครับพี่น้อง ใบหนาแฮงครับ ลองกองก็มีครับ มังคุดก็มีครับพี่น้อง หลากหลายชนิดครับนี่ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเรื่อยๆ ครับนี่ อู้ อู้ ย่างยากแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝนมันตกครับนี่ มีแต่ขี้ตมครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ มีทางย่างบ่ครับนี่ อู้ มีแต่สวนมังคุดครับนี่ บักเงาะก็มีครับพี่น้อง บักเงาะก็หลายเด้อครับนี่ นี่บักเงาะครับนี่ บักเงาะก็มี ลองกองก็มีครับ ปู๊ย เต็มต้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เงาะ อู้ย เต็มต้นเลยครับ บ่อยากเว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง พ้อของแซ่บแล้วครับ มื้อนี้บ่าว เมืองศรีv2 เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้ บ่ได้ไปกับรถไถฟอร์ดครับมื้อนี้ สิพามาเบิ่งสวนผลไม้ครับพี่น้อง ลองกองครับ อุ้ย ปาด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 พี่น้องเอ้ย พ้อของแซ่บเลยครับพี่น้อง อุ้ย ขนาดเพิ่นได้เก็บไปนำแน่แล้วเด้อครับนี่ เงาะก็ได้เก็บไปแล้วครับนี่ อู้ แจ๋วหลายครับพี่น้อง มีหลากหลายชนิดครับ ผลไม้ ลองกองบักเงาะก็มีครับ อันนี้สิเป็นลองกองครับพี่น้อง สุกก็มี ดิบก็มีครับ มังคุดก็กำลังสุกแน่ก็มี ดิบก็ต้องเลือกเอาเด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพอเก็บไปแล้วก็สิไปเลือกอีกเทื่อนึงครับ ขนใส่เข่งก็สิได้เลือกอีกเทื่อนึงครับ อู้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับนี่ คุณพ่อเพิ่นเลือกถ่าอยู่ในบ้านครับนี่ เพราะว่าได้ขนทยอยออกมาหลายเติบเด้ครับนี่ ทุเรียนก็มีตัวครับนี่ แต่ว่าบ่ทันเป็นหน่วยครับนี่ สวนนี่ นี่ครับ กำลังเลือกอยู่ครับนี่
มันไหนอ่ะ
โอ้ เป็นไงครับ พนักงานเลือกครับนี่ โอ้ย คัดอย่างดีเลยครับพี่น้องนี่ นี่ คุณพ่อเพิ่นกำลัง
กำลังคัดอย่างแข็งขันเลย
อันจักไร่ของสวนเพิ่นอยู่นี่
15 ไร่
15 ไร่ มีเบิดซุอย่างโลดเนาะ โอ้ย แน่นอนแฮงว่ะ
สาป้าบ่ล่ะ สาก็มีสองสา
โอ้ ใสๆๆ ครับ
ข้างหน้าแถวนั้น
ไปไปไป
หลังก็มี
เดี๋ยวบ่าวเมืองศรีพาเลาะเบิ่งสวนลองกองครับนี่ ฝั่งนี้ก็มีครับพี่น้อง
หลังบ้านไปเลย เดินไปหลังบ้านพู้น ข้างสานั่นมีลองกองอยู่พู้นน้อง มันต้นพู้น
โอ้ย พี่น้อง ปาด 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 ลองกองครับ สดๆ ใหม่ๆ จากสวนเลยครับนี่ โอ้ย พื้นที่สวนของคุณพี่เพิ่นหม่องนี้ก็อยู่ประมาณ 15 ไร่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ต้นที่ว่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ได้เก็บไปนำแน่แล้วครับนี่ นี่ล่ะครับ สวนลองกองของแท้ล่ะครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิจ้างคนเก็บ หลังจากเพิ่นมีคนเก็บแล้วก็ เพิ่นก็สิมาคัดอีกเทื่อหนึ่งครับ แล้วก็สิส่งครับนี่ แต่ว่าทางเข้ามาก็สิเละแน่ ฟ้าฝนก็เป็นใจครับมื้อนี้ ฝนตกรินเบิดมื้อเลยครับ นี่ครับ ทางเข้ามาสวนเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ เละตุ้มเป๊ะเลยครับพี่น้อง โอ้ย แนมไปเห็นแต่หมากลองกองครับนี่ อุ้ย อู้ เละนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขี้ตมครับ ขี้ตม อันเพิ่นคัดเพิ่นสิส่งไปขายบ่ครับนี่
แม่นครับ
ส่งออกจ้ะ ส่งออกเมืองจีนจ้ะ
ปาด
ส่งเมืองจีนมื้ออื่น
อันมีคนมารับบ่ หรือว่าต้องไปส่งเองครับนี่
เอาไปส่งเอง
เอาไปส่งอยู่โรง ส่งอยู่โรง
โอ้
โรงไหนแม่ อยู่ข้างทางเอง
เต็นท์ เต็นท์รับซื้อ
โอ้
จะมีรถดักซื้อริมทาง เดี๋ยวแต่เขาสิให้ราคา
บ่ แล้วแต่เขาสิให้ราคา
ราคาไหนก็
ราคาไหนดีก็ขาย ราคาไหนบ่ดีเอาไว้ก่อน
แต่ว่าก่อนเฮาสิเอาไป เฮาต้องคัดก่อนแม่นบ่
มันได้ราคาสูงไง
โอ้
ราคาเขา
แต่ถ้าบ่คัดมันก็
มันก็สิได้ราคาอีกแบบหนึ่งอีก
ราคาหนึ่ง
โอ้ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วครับ
ยุงกัดหลานเลยบ่เนี่ย เบิ่ง ยุงหลายแต่ไหนอยู่หั่น
แต่ราคาต่ำ
แต่บ่จุดจะกันยุงนี่จบเลยล่ะ เต็มเลยล่ะ
ทางนี้กำลังลงไม้ลงมือกันครับนี่ กำลังคัดหมากมังคุดกันอยู่ครับนี่
คัดจนมาฟาดสี่ห้าตัว
คุณภาพส่งออกจ้ะ ส่งออกจากบ้านเรานี่แหละ
ถ้าเฮาคัดดีก็ได้ราคาอีกราคาหนึ่ง
ถ้าบ่คัดเฮาก็บ่ได้ราคา ถ้าเทรวมมันได้ราคาน้อย
โอ้ นี่ครับ แผนกขนก็สิได้ขนมาเรื่อยๆ ครับนี่ ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วอีกเที่ยวหนึ่งแล้วครับนี่ โอ้ย สองเข่งครับบาดนี้ สองเข่งบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เอ้า นี่แน่ บุบอนอยู่
ตอนนี้เขาเก็บไปแล้ว สวนนี่แหละ
เพิ่นจ้างคนนั้นไปเก็บนี่ เพิ่นจ้างเป็นมื้อบ่
กิโล จ้างเป็นกิโล
โอ้ จ้าง
7 บาท
โอ้ จ้างคนเก็บก็ต้องจ้างเป็นกิโลเด้อครับพี่น้องนี่ กิโลละ 7 บาทครับ โอ้
จะเก็บมาเพียง
ถ้าน้องได้คัดเขียวนะ ถ้าน้องบ่คัด
วันละ 1,000 กว่าบาทนี่
โอ้
ต่อคนไหม ไม่ ต่อคนนี่น้อย คนอุบลก็เก็บคนเดียวได้พันเนาะ
โอ้ ต่อวันบ่นี่
ใช่
ปาด
7 โล เขาเก็บได้ 200 โลนี่ก็
ผู้หญิงเฒ่าๆ ได้นี่พันกว่าบาท
พันเงินเฮานี่บ่
แม่น
มื้อละพัน
โอ้ย
เมื่อต้นเดือนก่อนอ่ะ 48 ลัง
ปาด
ตอนนี้ทิ้งช่วงท้ายเขาก็ยังได้เป็นพันอะ
ไหนคนไหน ผู้หญิงบ่ แก่ๆ บ่ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยเท่านั้น เดี๋ยวบ่าวเมืองศรีV2 นำไปเบิ่งเลยครับนี่ ข้องใจครับมื้อนี้ จ้างคนเก็บกิโลละ 7 บาทครับพี่น้อง ไผขยันก็ได้หลายครับนี่ โอ้ย สวนมังคุดประมาณ 15 ไร่ครับอยู่นี่ ไป เดี๋ยวบ่าวเมืองศรีพาไปนำหาคุณแม่เพิ่นครับนี่ เพิ่นคือเก็บเก่งแท้ ไสน้อ เพิ่นอยู่ไสน้อครับ อัน อู้ อันนี้ก็ต้นบักเงาะครับ กำลังเขียวๆ อยู่ครับทางนี้ ไสน้อครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งครับ สิเห็นคุณแม่ลาวบ่ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับพี่น้อง ดีครับผม